ครับนี่ก็ ให้ท่านดูนะครับ เมื่อประชาชนพุทธศาสนิกชนรู้ว่าหลวงตาจะมาพักที่นี่ วัดสักกวันนะครับเนี่ยหน้าบ้าน เก็บกวาดช่วยกันนะครับ คนละไม้คนละมือสะอาดสะอ้านนะครับ ซึ่งตอนแรกที่มาดูนั้นก็ จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่แน่ชัดว่าหลวงตานะครับ ท่านจะมาพัก จำวัดที่นี่นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับกับทั้ง ผู้ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 26 นะครับ มีนาคม 2564นี่ให้ดูวัดสวยงามนะครับ เก่าแก่เหมือนกันนะครับให้ดูญาติธรรมมารอ ดูทำความสะอาดเก็บกวาดอยู่นะครับ เตรียมขนมเตรียมโต๊ะเตรียมอะไรมารอ ตัดตกแต่ง เดี๋ยวผมคงจะต้องถอยเข้าที่เลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะ นี่เจ้าหน้าที่ก็กำลังเตรียม เก้าอี้ลงนะครับ ทำความสะอาดวัดทำความสะอาด พื้นที่นี่ครับสาธุนะครับนี่ท่านจะพักตรงนี้นะครับ ผมมาตอนแรกนะครับว่า พื้นที่ยังนั่นอยู่เลย เห็นเจ้าที่กำลังชุลมุนกันอยู่ต้อนรับหลวงตาอย่างตื่นเต้น นะครับ ด้วยความตื่นเต้นดีใจนะครับ เรามาดูความสวยงามของศาลาการประเรียนนะครับ ที่หลวงตาท่านจะพัก คืนนี้นะครับนี่ครับ ก็สวยงามนะครับสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้เป็น พระพุทธรูปอะไรผมไม่แน่ใจนะครับดู สมเด็จพระจักรพรรดิศรี สัพพัญญูรัตนปราภัยรีพินาศนะครับ พอดีผมไม่ได้เอาขากล้อง สำหรับตั้งมานะครับพี่น้อง ก็ขอให้ดูตรงนี้นะครับความสวยงามนะครับ สาธุ ก็วันนี้นะครับ หลวงตาก็จะพักที่นี่นะครับ ท่านก็จะพักอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ ตรงประมาณนี้วันนี้มีพระอยู่4รูปนะครับสามเณร3รูป ท่านน่าจะ พักอยู่ตรงนี้นั่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อาสนะประจำตัวหลวงตาก็คือผ้าใบสีเขียวนะครับท่านคงจะปูนั่งตรงนี้ นะครับ อย่างอื่นท่านก็ไม่นั่งเก้าอี้โซฟาแล้วก็ถ้าปูอาสนะแบบที่ท่านเห็นตรงนี้ท่านจะไม่ได้นั่งนะครับ เนี่ยหลวงตาท่านไม่นั่งนะครับอาสนะอย่างนี้ท่านไม่นั่งนะครับ แต่อาสนะใหญ่กว่านี้นุ่มกว่านี้ท่านก็ไม่นั่งนะครับ ท่านใช้อาสนะส่วนตัว พิเศษของท่านนะครับก็คือผ้าใบสีเขียวๆผืนบางๆ ทั้งกันฝนทั้งปูนั่งนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ไปขึ้นไปดูความสวยงามของ
1 2 3
วิหารนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหน
1 2 3 4 5
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ให้น้ำ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากอนุโมทนาบุญนะครับขอน้ำเย็นสักแก้วสักขวดหนึ่ง ขอบคุณมากครับคุณแม่ขอบคุณนะครับ
โลเทส
ขอบคุณกระทิงแดงด้วยนะครับ
โลเทส
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ
โล 1 2 3 4
เนี่ยขอบคุณมากครับ
โล 1 2 3
เดี๋ยว เราจะไปดูวิหารนะครับอันนี้พี่น้องประชาชนกำลังเตรียมงานกันอยู่ นี่เก็บกวาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย
1 2 3 4 โล
นี่ประชาชนก็มารออยู่ ประชาชนก็มารอใส่บาตรหลวงตาเนาะแม่เนาะ
1 2 3
โอ้เนี่ย ก็น่าจะประมาณอีกสักชั่วโมงนิดหน่อยแล้วก็มาถึงนะ รออีกนิดนึง วัดเราไกลกว่าเพื่อนเนาะ วัดอื่นใกล้กว่าวัดเราไกลกว่ารอหน่อยเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบพระ ดูความสวยงามของวิหารนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราเห็นวัดที่อยู่ทางภาคเหนือหน้าประตูขึ้นวิหารเนี่ยจะมี นาคนะครับ อยู่ข้างทั้งสองราวบันได โหสวยงามครับเหลืองอร่าม
เดี๋ยว ขอกำลังใจสัก 4-5 คน
สวยจริงๆโอ้โหเหมือนทองคำเลยครับ
เดี๋ยว ปัจจัยได้ครับ
เหมือนทองคำเลยอันนี้หน้าซุ้มประตู
ปัจจัยได้ครับขึ้นมาเลยครับปัจจัย
หน้าซุ้มประตูนะครับดูครับ
สัก4-5 คน
นี่สวย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ
ทดสอบ
โต๊ะมุกสวยงาม นี่ โอ้เย็นสบาย ข้างบนคงน่าจะเป็น ไม้สักนะครับ ส่วนด้านข้างก็เห็นเหมือน กับฝาผนังทั่วไปที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับก็เป็น ประวัติ ของ อันนี้ตรงเป็นพระเวสสันดรชาดกนะครับเป็นประวัตินะครับก็เหมือนกัน นะครับเหมือนกัน คล้ายคลึงกันนะครับ เรามาดูความสวยงามของ พระ ประธานในพระวิหารนะครับ พระวิหารสวยงามนะครับพระประธานตรงนี้ เหลืองอร่ามทุกองค์เลยนะครับ
เดี๋ยว
สวยงามสาธุ
ยกมาไปครับถ้าจะไม่ช่องทางนี้เลยครับเพราะว่าเขาให้คนที่ทางอยู่เดี๋ยวมันจะลำบากนะครับ แม่ ไม่ได้หลายคนนะครับ เดี๋ยวเราไปได้นะ
ด้านหลังผมดูตอนนั้นเป็น เจดีย์นะครับเป็นเจดีย์ มุมนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นมุมอับติดกันนี่พอดีเลย นี่เป็นพระเจดีย์นะครับ ตอนกลางคืนน่าจะมีไฟสปอตไลท์สวยๆนะครับส่องสวยงาม เดี๋ยวยังไงผมจะ ลงคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ